ไม่มีคนอยู่บ่น้อเฮือนหลังนี้น้อ ไปทางใดวะ มันมักว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านโอ้โทรหามันก็บ่รับ มันเป็นใจทางใดวะ
เอาแม่นหยังล่ะ
โอ้ห่วย โอ้ยมีคนอยู่มันก็บ่ปากบ่เตียงเนาะ
โอ้บ่เห็นใส่บ่นั่งอยู่นี่
โอ้ยก็บ่เห็นแล้วนางมีสิเลอยู่เนาะ แล้วบ่ปากบ่เว้าเว้ย มันก็อยู่เงียบแท้
เว้ยเนาะเสียคอยเต้นห้องอยู่ซั่นบ่
เว้ยก็บ่เต้นห้องล่ะ คนเดินกับปากได้ไหมเว้ย
โอ้ยจักล่ะนั่งตดปูดอยู่ว่าเจ้าสิเห็นสนก
เว้ยก็บ่เห็นแล้วเนาะอยู่ทางหลังเนาะ มันบ่มีตาหลังได้คนนั่น มันเป็นรถเนาะ
โอ้ย อายเด้ เอามาอีหยังก็ยามมื้อแลงนี่
ว้าย มันยังบ่แลกก็จะบ่ได้ใช่บ่
ว้ย เอามาส่งให้แต่ฮีน่ะ
มึงสิซ้อมฮอดว่ากูมายามมื้อเช้ายามมื้อแลงซั่นบ่เดี๋ยวนี้ สะดวกตอนใดก็มาตอนนั้นล่ะ อันนี้สะดวกยามมื้อแลง อันมึงไปเฮ็ดหยังก่อนซุมื้อนี่
โอ้ช่วงนี้เขาบ่ได้ไปไสตัว
เอา
อยู่แต่เฮือนนี่แหละ
เอามึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้อยู่เฮือนน่ะ
โอ้ยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยถามเบิ่งวอลเลย์บอล
นั่น โอ้ยอันหมู่บ้าบริบอลนี่ก็ได้ เห็นแต่อยู่ข้างเฮือนกูนี่เด้อ อันว่ามีแข่งวอลเลย์บอลบ่ไปไสดอก นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ
เอ้าเจ้าก็ได้ คนเฮามันก็มักบ่คือกันเนาะ อันกีฬาวอลเลย์บอลมันก็บ่มีพิษมีภัย เออเมืองแล้วมันก็สำบายใจมันก็ม่วนเนาะ ที่สำคัญเนี่ยเฮาส่งใจเชียร์ทีมไทยซั่นเด้ เออทีมไทยไปแข่งประเทศนอกกันเฮาก็อยากให้ทีมไทยชนะ ก็ตามรุ่นตามเชียร์เนาะมันก็ม่วนเนาะ ส่งกำลังใจไปให้เขาซั่นตัวเด็กน้อย เออมันบ่แม่นแนวเมามั่วเด้ เออมันบ่แม่นการพนัน กีฬานี่ โอ้ยแม่นละเจ้า
เออกูก็มันคือกันนั่นล่ะกีฬาวอลเลย์บอลน่ะแต่ว่าแม่นว่ากูบ่เมืองได แต่ว่ากูอันซักมันเอาเปรียบกันเนี่ยกูก็เลยบ่ค่อยอยากเมืองนี่
เอาเอาเปรียบจังไดเดี๋ยวนี้ เขาก็มีกฎมีกติกาควบคุมไว้อยู่สิเอาเปรียบกันได้จังได
โอ้ย มึงมึงกีฬาจังไดมึงจะบ่ฮู้จักว่าเขาเอาเปรียบเฮาเดี๋ยวนี้ มึงสังเกตมึงจะบ่นักกีฬาหั่น อันคนไทยนักกีฬาไทยเห็นตัวน้อยเอวบางร่างน้อย จ้อยๆแล้วมึงไปมั่งประเทศนอกรู้ป่ะนี่ มึงมั่งกำดาเขาดู
โอ้ยเจ้าก็ได้
ของเฮาเนี่ยมันร้อยแรงมา ของเขาเนี่ยมันแปดร้อยเก้าร้อยแรงมาผู้ใด มึงจะไปสู้เขาได้อย่าบอกมึงว่าเอา โอ้ยกระโดดตบมันมันก็บ่ผ่านบอกเขาดอก เขาแทบสิบ่ได้ออกแห้งอีหยังเจ้าของว่าสันดิ้นตายอยู่ช่วยสิได้แต่ละแต้มหั่น
โอ้ยความแข็งแรงนี่บ่ได้ถือว่าเป็นการเอาเปรียบกันได เออมันเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล ความเก่งความแข็งแรงมันก็ต่างกันเนาะคนเฮาหั่น
เอออันนั้นกูก็บ่อันว่าดอก ถ้าน้ำหนักซ้ำกันอายุซ้ำกันไผสิว่าอีหยังเนาะอันที่กูสงสัยที่กูข้องใจนี่ เป็นหยังคือเอานักกีฬาตัวใหญ่ตัวน้อยมาเล่นใส่กัน คือบ่สร้างน้ำหนักใส่กันคือนักมวยนี่ซั่นเด้
เอ้า เจ้าก็ว่าไปเนาะ
ไม่แม่นของกูได้ ถ้าแน่จริงคือบ่สร้างกิโลใส่กันโลด มือเซ็ตต้องอายุเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ ลิเบโรอายุเท่านี้น้ำหนักบ่เกินเท่านี้ซั่นตัว ก็แม่นแล้วเขาเจ้าเขียนกติกาเองเนาะ เขียนก็เขียนใส่ประเทศเจ้าของเตะโกโกเจ้าของ แม่นแล้วเขาเจ้าตัวใหญ่หั่นคนไทยนี่มีแต่ตัวน้อยๆดันรีบๆมันจะไปสู้เขาได้บ่
<laughs> เออมันก็แม่นความเจ้าอยู่ดอกส่วนหนึ่งหั่น
เฮ้ยแม่นหั่นแล้วบ่ว่าแต่ส่วนหนึ่งแล้วแม่นหมดหั่นแล้ว
โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ
มันนี่ยามเขาแข่งว่าซั่นโอ้ยพากันฮ้องกันโห่อยู่บ้านบ้านสิเพิ่ง อันเขาแข่งได้เขาได้เงินได้ พวกสูเสียพวกสูฮ้องไอ้สูได้หยังซั่นนี่
โอ้สิบอกจังซั่นมันก็บ่ถูกแล้วเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเมืองกีฬาเอิ้นบ่เกี่ยวกับว่าได้เงินบ่ได้เงินได้เดี๋ยวนี้ ทีมไทยแข่งก็ต้องเชียร์ไทยซั่นตัวจะบ่เชียร์ทีมไทยจะไปเชียร์เขมรซั่นบ่
ก็แล้วกูก็นาย กูก็มองอยู่ดอกวอลเลย์บอลแต่กูบ่บ้าคือสู
<laughs> มาหยังก่อนแนวมา
เฮ้ยกูว่าสิมาชวนมึงกินเหล้า
โอ้สิมาชวนข้อยกินเหล้าจังได๋ก็แนวบ่แม่นแนวข้อยมักเนาะ เจ้าก็ฮู้อยู่แต่ว่าข้อยบ่ค่อยกินเหล้ากินยาหั่น
โอ้ยฮู้ก็เฮ็ดจังไดเนาะกูมีหมู่เนาะ มึงก็กินเป็นหมู่กูแน่
โอ้ย ส่วนบ่มาส่วนเนี่ยแนวคนบ่มักเนาะอันแนวมักคือบ่ส่วนเดี๋ยวนี้
แล้วมึงมักหยังซั่น
ว่ามักทุเรียนซื้อทุเรียนมากินหั่นเงี้ยไอ้
โอ้ยห่ามึงเอ้ย มันทุเรียนมันบ่แม่นแนวมากินซุ่มกัน
เอา วางซั่นกินซุปกันบ่ได้ซั่นบ่
แกไม่ก็บ่แล้วเนาะมันก็ผิดประเภทแล้วเนาะกินซุ่มกันเขาก็กินเหล้ากินยากินเหล้ากินเบียร์ไปจังซั่นนั่นตัว ทุเรียนนั่นมันกินนำครอบครัวกินนำลูกนำเมีย
กินเหล้ากินเบียร์คือเอิ้นกันดีแท้ซั่นดอกเออบ่กินก็คุ้มกิน ทุเรียนคือบ่ซื้อมาสู่กินแน่ซั่นดอกข้อยสิถามนี่
เฮ้ยมึงก็เว้าไปทั่วเทพทั่วแดนเนาะ อาแต่มึงบ่กินน้ำกูกูกินผู้เดียวเด้นี่
เออเออกินโลดเจ้าหั่น
เออแล้วก็กีฬาอันนึงได้ที่กูว่ามันเอาเปรียบกันหั่น
เอามาหยังอีกบ่ทันแล้วบ่เว้าเรื่องกีฬาเดี๋ยวนี้
อันบ่อันกูข้องใจอันกีฬาฟุตบอลนี่แหม
มันเป็นหยัง
กูสร้างมันสำไหวกูสร้างมันทำท่าเป็น ยามเพิ่นได้แต้มนำมัน อันเขาบายค่อยๆก็ล้ม ทำท่าเจ็บขาทำท่าเจ็บท้องโอ้ยเห็นแล้วกูอยากตืมเด้
โอ้ยเจ้าก็ทางหาเว้าเนาะ
เอาอีหลีได้ มึงมังโลด ไฟใดไฟนั่น เออมันเฮ็ดนำกันเบิดทีมใดก็ได้ว่าแต่ว่ามีคะแนนนำละเป็นโลด เออเขาย่างสุยซื่อๆก็บ่ได้เขาบายบ้านี่พุ่นน่ะล้มลงเจ็บท้อง กรรมการก็ฮู้ท่านผู้ชมทั่วสนามก็ฮู้ว่าพี่ตีเฮ็ดว่าทำท่าเฮ็ด แต่ว่าเอาผิดบ่ได้ครับเออย้อนกติกาย้อนเขียนกติกานี่แหละ เขาบายค่อยๆมันสิเจ็บอีหยังก็คิดมึงได้แม่ล่ะเนาะ จังไดจะมาทำท่าเจ็บสักดิ้นสักงอ ก็ไปเมืองแน่นักมวยเขาตีกันอยู่ช่องเจ็ดช่องอันวันหั่นเขาศอกสับกันปากแตกเลือดอาบอยู่เขาก็ยังบ่ล้มสักดิ้นสักงอ ภาษาเขาบายบ้าซื่อๆก็ล้มจองงองอยู่โอ้ยบ่มานี่ที่มันคันแขว มันก็เป็นน้ำคนเขียนกติกาให้แล้ว มันเฮ็ดให้เฮาเมืองแล้วมันรำคาญ
โอ้อันนั้นล่ะเขาเอิ้นเทคนิค
เฮ้ยมาเว้าตัวเทคนิคเทคดาก
ลูกเล่นเขาตัวหันเขาทวงเวลาเนาะ
แต่พ่อก็บ่จากเมืองหั่น จักยามใดจังที่แก้กฎกติกาจังที่รื้อฟื้นใหม่
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปเนาะมันเป็นไปบ่ได้เด้
บ่ได้แล้วบ่พากันแก้เนาะ คันนี้แต่เมืองมวยหั่นล่ะ เออเผลอเนี่ยฟาดปากกันโลด เออนั่นเมืองไง แล้วอีกอันนึงเด้อที่กูข้องใจเด้อ
เอาเป็นหยังอีกของใจหยังอีกล่ะทีเนี่ย
กูข้องใจบักตู้เย็น
เอาผู้ใดล่ะบักตู้เย็นหั่น
โอ้ยก็นักกีฬาเวียดนามหั่นล่ะมึงบ่จักบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ตู้เย็นหั่น
เออ
โอ้ยเขาบ่ได้เป็นผู้ชายได้เขาเป็นแม่หญิงได้ จะไปเอิ้นเขาบักตู้เย็นจังได๋
โอ้ยก็ย้อนอันนี้แหละก็ย้อนประเด็นนี้แหละ ที่มันได้เกิดเป็นกระแสอยู่เดี๋ยวนี้
เอามันเป็นหยังล่ะคือได้ตกเป็นกระแสตกเป็นข่าวเป็นข่าว
โอ้ยก็ชาวโลกก็สงสัยนี่แหละว่ามันเป็นแม่หญิงหรือมันเป็นผู้ชายซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้
บางไว้ไว้นี่กีฬาเวียดนามนี่แข่งกับไต้หวัน มันนี่ไต้หวันแพ้ สามศูนย์ มันก็เลยมีคอมเมนต์ของพวก เอฟ ซี ของชาวไต้หวันนี่เขามาคอมเมนต์กันบักหลายเลย แต่ละคอมเมนต์เขาก็คงใจว่ามันเป็นแม่หญิงหรือมันเป็นผู้ชายซั่นนี่เออเขาว่าเวียดนามนี่เอาเปรียบเขา เออเอาผู้ชายมาเล่น
เอา คือสิว่าจังซั่นล่ะบัดนี้
มันการไปการมาการตบบอลหัน มันก็เป็นผู้ชายหมดหน้าตาก็เป็นผู้ชายมีหลูกกระเดือกเนาะ ซ้ำบ่หนามันมีบางเพจบางช่อง เอาภาพมารีเพ เออส่องไปอยู่เป้ากางเกงหัน เออมีหยังบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่หันว่าท่านเขาว่าหัน
โอ้ยคือจะพากันเมืองคักแต่เนาะเฮียเนี่ยแล้วแม่นหยังล่ะมันเคลื่อนไหวอยู่เป้ากางเกงหั่น
เว้ยก็จักแล้วเนาะโอ้ยบางคนเขาเจ้าก็ว่าเป็นบั้งข้าวหลามว่าซั่น
ว้ายนักกีฬาจะได้สิไปพกบ้องข้าวหลามไปนำผีบ้า
ไม่จักแล้วเนาะหามันหิวข้าวเนาะ
โอ้ยก็พากันเว้าไปเนาะ เออตามที่เบิ่งข่าวหั่น ตู้เย็นนี่ก็เป็นแม่ยิง เออเพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตานี่สิคือผู้ชายเออแข็งแรงคือผู้ชายและก็อีกอย่างหนึ่งนี่ตู้เย็นบ่ทันได้ตรวจเป็นทางการ
โอ้ยก็อันนี้แล้ว อันบ่ทันได้ตรวจเป็นทางการนี่แหละมันเป็นปัญหาอยู่ดูนี่ ผู้ใดที่อยากไปแข่งน้ำเนาะเล่นน้ำผู้ชายวะนี่ มันก็เอาเปรียบกันเลยเว้ย ตบบอลเล่ลงแต่ละเทื่อเนี่ยพื้นสนั่นอยู่ สรุปแล้วจักสิเป็นแม่ยิ่งหรือจักสิเป็นผู้ชาย
เอออันนี้ก็แม่นอยู่ดอก เออมันเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่
เป็นหยังอันประเทศเวียดนามเขาเจ้าคือบ่เคลียร์ คือบ่เอาไปตรวจเพศให้มันชัดเจน ปีกายนี่กูก็ได้ยินแค่นึงแล้วอันเรื่องแบบนี้หั่น
เอออันนี้มันก็เป็นเรื่องวงในเฮาบ่รู้จักเหตุผลนำเขาเจ้า
แต่ว่ามึงสังเกตว่าว่าบ่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศจักเทื่อ
เออแม่นอยู่
บางใดๆนี่ก็เกาหลีเขาเจ้ามาทาบทาม เออตู้เย็นนี่โค้ชเขาเจ้าเนี่ยมานั่งเมืองฮอดอันอยู่ข้างสนามพี่ เออบินมาฮอดเวียดนามพี่
โอ้เขาเจ้ามาเมืองฟอร์มการเล่น
สุดท้ายแล้วเขาเจ้าก็บ่กล้าเอาบ่กล้าจ้าง
เอาไปยังคือบ่จ้างเขาจะว่าเอา
เว้ย ตามที่กูได้ยินจากข่าวเนี่ยเขาเจ้าว่า เขาเจ้าย่านกระแสตีกลับ
โอ้
เออย่าน เอฟ ซี ทางอันเกาหลีเนี่ยเขาเจ้าลูกฮื้อ เพราะว่าตู้เย็นนี่เป็นคนที่บ่ชัดเจนเป็นคนบ่โปร่งใส เออจักอยู่เพศใดจักเป็นแม่หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าตู้เย็นนี่มีความแข็งแรงคือผู้ชายท่าทางอิหยังก็คือเบิด บัดนี้ยามเขาแพ้นั่นล่ะเขาเตียนค่าใจ คันเขาชนะก็ใครอยู่แล้ว เออทีมใดแพ้เนี่ยเขาสิ เออเขาสิออกมาเว้าเลย บัดนี้ตู้เย็นหันบ่ได้ไปใส่จักเทื่อก็ย้อนบ่ตรวจเพศนี่แหละ
เอา ปะนั้นแปลว่าบ่ค่อยเมืองบ่ค่อยมัก โอ้ยบัดฮู้หลายก็ค่อยไปตัวหั่นเจ้า
โอ้ยบ่แม่นว่ากูบ่เบิ่งกูก็เบิ่งอยู่แต่ว่า กูสั่งมันเอาเปรียบกันในจุดนี้ล่ะเออกูก็เลยบ่ค่อยใส่ใจคักคือมึง อันมึงเนี่ยมันขาดการขาดงานมึงโพดมึงอันมันเกินไป อันเงินก็บ่ได้นำเขาห้องอยู่วากวากอยู่
<laughs> ว่าเขาก็เมืองไปสละเอออายุหลายแล้วก็พักผ่อนเนาะ
เออมึงก็มังรอดมึงมักก็มังรอดกูเว้าไปสละ อันว่าสิซื้อเรา เงินบ่พอแต่ว่าย่างมาหามึงนี่
ซื้อเรา
เอออันเงินมันขาดจะได้เงินบ่พอ
เอามันขาดหลายไปไหนเดี๋ยวนี้
มันมันขาดอันร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งเออ เราจักบาทนี่เราหั่น
ร้อยเศร้า
เอา ขาดร้อยหนึ่งพะนะ สรุปว่าเจ้ามีเงินเศร้าบาทติเดี๋ยวนี้เออ โอ้ย โอ้ยเงินขาดเงินขาดพะนะว่ามันขาดสิบบาทเศร้าบาท มันขาดเป็นร้อยพุ่น โอ้ย
มามามาเงินน่ะอย่าจะเว้ามากอย่าจะพูดมากจกมาจกมา
พูดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเขียวเพราะปันเฮาเป็นหนี้เพิ่นเนาะ
อันนี้แล้วมึงเป็นนี่กูจะสาดปากก้อนพุ่นละ